Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Happy
birthday, happy birthday, Happy birthday to you.
อธิษฐานอธิษฐาน
สุขได้แล้วพรได้แล้วที่มันประเสริฐศรีขอให้มีมามือนี้ต่อมือนี้เทวดาเจ้าฟ้าทั้งหลาย
เทวดาอยู่
เพิ่นได้หันมา
เจ้าที่เจ้าทางอยู่นี่
ครับ
เอาพูดพูดจบพูดจบ
เพิ่นได้หันมาแล้วเพิ่นได้แก้วมาทางเฮามาเพิ่นได้เห็นแล้วประเสริฐแล้วว่าเฮามีความซื่อจริง มีความซื่อจริงเพราะฉะนั้นแล้วมื้อนี้ให้ขอให้ลูกหลานมีความสุขความเจริญ ว่าสิเป็นโตกับผมเอง จ่าสิบโทคาวีทองรอเกิดวันที่ 4 เดือนตุลาคม 2532
กูด้วย
ตลอดจน
วันไปหาหมอมึงต้องดูแลกู
ตลอดจน
ถูกต้องน้อง
พี่น้องป้องปายมาซอยงานมื้อนี้นะครับ ทุกคนมีส่วนร่วมมีบุญน้ำกันนะครับ ขอให้สุขีมันเจริญไปก้าวหน้าภัยพยันอันตรายอย่าสิให้มากกวางกันขอให้ไปวันวันๆคือจังน้ำร่วงลง
ขอให้กูถูกเลขด้วยวันนี้
ไล่ไปลงทงคือจัง
มึงถูกเลข
แล้วจะจบตอนไหนแล้วจะจบตอนไหน
ครับ
ขอให้แก้วถูกหวย
ความสุขความสุขีมันของสมีแก่เฮา
โอเคโอเคโอเค
บุญนี้บ่แม่นบุญใหญ่บุญไกลบุญกาบุญพลาเพิ่นผ้ามาทรง
ถูกต้องถูกต้อง
สุขุสุคนในมาร่วมกันมือนี้ร่วมกันมือนี้ขอให้เป็น
ขอจงให้มีความสุขความเจริญ
ก้าวหน้าในหน้าที่การงาน
ขอให้เป็นมหาบุญ
ขอให้มึงเจริญ
Happy birthday to you
เป่า
เพิ่นได้
เจ้าที่เจ้าทางอยู่นี่ทั้งหลาย
เอาพูดพูดจบพูดจบ
เพิ่นได้หันมาแล้วเพิ่นได้แก้วมาทางเฮามาเพิ่นได้เห็นแล้วประเสริฐแล้วว่าเฮามีความซื่อจริง มีความเสริฐจริงเพราะฉะนั้นแล้วมื้อนี้ให้ขอให้ลูกหลานมีความสุขความเจริญ
ความเจริญ
ว่าสิเป็นโตกับผมเอง
ยาวเว้ย
จ่าสิบโทคาวีทองรอเกิดวันที่ 4 เดือนตุลาคม 2532
กูด้วย
ตลอดจน
วันไปหาหมอมึงต้องดูแลกู
ตลอดจนพี่น้องต้องไปมาซอยงานมื้อนี้นะครับ
ถูกต้องน้อง
ทุกคนมีส่วนร่วมมีบุญน้ำกันนะครับ ขอให้สุขีมันเจริญไปก้าวหน้าภัยพยันอันตรายอย่าสิให้มากกวางกันขอให้ไปวันวันๆคือจังน้ำร่วงลง
ขอให้กูถูกเลขด้วยวันนี้
ไล่ไปลงทง
ขอให้มึงถูกเลข
คือจัง
แล้วจะจบตอนไหน แล้วจะจบตอนไหน
ครับ
ขอให้แพรวพราวถูกหวย
ความสุข ความสุขีมั่นของสิมีแก่เฮา
โอเค โอเค
บุญนี้บ่แม่นบุญใหญ่บุญไกลบุญกา บุญผลาเพิ่นพามาส่งนะครับ
ถูกต้อง ถูกต้อง
สุผู้สุคนได้มาร่วมกันมื้อนี้ ร่วมกันมื้อนี้ ขอให้เป็น
ขอจงให้มีความสุขความเจริญ ร่างกายสุขภาพแข็งแรง
ขอให้เป็นมหาบุญ ขอให้เป็นมหาบุญ
อ้าว
ขอให้มึงเจริญ
Happy birthday to you.
เป่า
เยี่ยม ขอให้เป็น